เครื่องฟานเดอร์กราฟมีลักษณะเดียวกับเครื่องจำลองซักผ้าครับนี่เป็นสายที่โยงผ่านระหว่างแถบแม่เหล็กสองแถบเพื่อก่อให้เกิดกระแสไฟฟ้าในลูกครึ่งวงกลมอันนี้
อ่าฮะ
คุณคราวส์ไม่ต้องกลัวนะครับ
อ่าฮะ
เมื่อช่วงบ่ายเราได้ทดลองเจ้าเครื่องนี้กับหนูเรียบร้อยแล้วนะครับครับซึ่งมันก็สำเร็จด้วยดีนะครับ
หวังว่าหนูคงไม่ตายนะคะ
และเพื่อให้เจ้าเครื่องนี้ได้ผลเนี่ยเราคงต้องยืนอยู่บนพรมยางนี้เพื่อป้องกันไฟดูดส่วนโต๊ะตัวนี้ก็อ้ย่าเพิ่งไปแตะมันเด็ดขาดนะครับ
โอ อ๋อค่ะโอเคศาสตราจารย์
ครับ นั่นเป็นคำขอส่วนตัวของผมเอง ผมจะใช้มือสัมผัสบนนี้แล้วก็จะนำแรงดันไฟฟ้าผ่านไปยังตัวคุณขออนุญาตจับมือหน่อยนะครับได้โอกาส
โอ้ค่ะก็เริ่มรู้สึกถึงความตื่นเต้นแล้วทีเดียวศาสตราจารย์บนนิ่งโอ้
พอได้อาศัยครับตอนนี้ต้องรอสักพักนะฮะครับเป็นการถ่ายเทไฟฟ้าที่ยอดเยี่ยมครับ
อ๋อค่ะ ใช่ค่ะมันน่าตื่นเต้นมากเลยล่ะค่ะหัวใจฉันช่วยไหมคะ
คุณลองใช้มืออีกข้างหนึ่งจับที่ผมคุณดูสิครับ
อืม อ่าอืม
ครับดูสิว่าเกิดอะไรขึ้นไหม
อืม
นั่นแหละครับแบบนั้นแหละ
เอาอย่างนี้เหรอคะ ไม่ว่าจะยังไงตอนนี้ผมของฉันคงดูดีเลยทีเดียวละฉันว่าการทดลองนี้มันช่างสนุกดีนะ สนุกจริงๆสนุกจังเลย
ครับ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 เอาล่ะตอนนี้มันดูดีมากๆครับมา
ค่ะสนุกมาก การทดลองได้ผลจริงๆค่ะตอนนี้ผมของฉันมันตั้งขึ้นแล้ว
โอ้ ครับครับครับ ครับดีครับ
ตั้งขึ้นสวยมากเลย
ครับครับ ครับและตอนนี้ทุกคนคงได้ทราบกันแล้วนะครับว่าเพราะเหตุใดคุณเอิร์ธเทอร์จึงไม่มายืนอยู่ตรงนี้น่าเสียดายที่ต้องปล่อยมือซะแล้วนะครับตอนนี้ เอาครับการทดลองนี้ก็ใช้ไม่ได้ผลกับเขานั่นเองครับแน่นอน คุณผู้ชมคิดอย่างไรครับกับการที่ผมของคนเราตั้งขึ้นได้ด้วยเหตุผลอะไรที่ทำให้ทรงผมของคุณคราวส์เปลี่ยนไปได้ถึงขนาดนี้นะครับลองคิดดูนะครับว่าเพราะว่าผมมีเส้นประจุไฟฟ้าเดียวกันจึงผลักตัวออกจากกันหรือว่ากระแสไฟฟ้าสามารถไหลผ่านไปถึงปลายผมฝุ่นละอองรังแคสิ่งสกปรกต่างๆรวมถึงสารตกค้างจากสเปรย์แต่งผมที่แต่งผมให้ตั้งขึ้นหรือว่ารากผมได้รับการระคายเคืองจากการใช้ไฟฟ้ากระตุ้นเส้นผมจึงตั้งขึ้นเหมือนขนลุก ครับคุณเอริชมันครับครับเชิญคุณกลับไปที่ได้แล้วนะครับ ครับ
โอ้
ขอบคุณมากนะครับเชิญครับครับ
ค่ะขอบคุณมาก
สัญญาคุณดูดิค่ะไปทำอะไรกับคุณบนนิ่งมาอย่างนั้นนะคะดูผมสิ
ค่ะ ยอดเยี่ยมมากเลย